ลามไปทั่วจนหลอน ดันให้แฮชแท็กกูติดหรือยังวะ ขึ้น Top สิบ Twitter Thailand แต่ยังไงก็ให้เหลือความเป็นคนไว้บ้างนะ จากกรณีที่ตลาดกุ้งมหาชัย มีพ่อค้าเจ้าของแพกุ้ง ติดเชื้อโควิด หลังจากนั้นได้มีการตรวจเชิงรุกจึงพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในหมู่บรรดาแรงงานต่างด้าว ตรวจพบมากกว่า ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย และขณะนี้พบผู้ติดเชื้อลุกลามไปมากกว่า สิบสอง จังหวัดแล้ว ที่น่าเศร้าใจคือ มีการประพฤติปฏิบัติต่อแรงงานต่างด้าวในเวลานี้ เยี่ยงกับที่เขาไม่ใช่คน ดูเหมือนกับว่าปฏิบัติกับพวกเขาเหมือนเขาไม่ใช่คน เช่นกรณีที่เอาเขาไปทิ้งไปปล่อยทิ้ง ในที่ต่างๆ ลองนึกใจเขาใจเราหากเป็นเราไปทำงานอยู่ในต่างประเทศ วันดีคืนดีถูกลอยแพ ไม่มีที่นอนไม่มีที่พัก แบบนี้ เราจะรู้สึกอย่างไร เขาเป็นคนเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเราไปดูเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกันครับ
สัมผัสนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะไปไว้ไหน เพราะตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะครับ เขาถูกนายจ้างลอยแพมาที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ แล้วก็พูดง่ายทิ้งเขาเลยอ่ะทิ้งเขาบอกให้เขาทั้งหมดยี่สิบสี่คนนะทิ้งเขาเลยลอยแพเขาเลยนะ
ผมติดตามแค่สิบกว่าคนเองนะยอด
หมื่นสามแล้ว นะเนี่ยฮะนี่เป็นสัญชาติชาวพม่าทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพม่าทั้งหมด
หลายคนมีความวิตกกังวล บ้างก็เกรงว่าจะมีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศอีกครั้ง จะไม่มีงานจะไม่มีเงิน และจะไม่มีกิน บ้างก็เกรงว่าตัวเองจะติดเชื้อนำไปสู่คนรอบตัวและคนในครอบครัวหรือไม่ นาทีนี้อยากจะบอกว่า สติจ้า สติ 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 กลับมาซะ จงนั่งตึกตรอง นั่งนึก พินิจพิเคราะห์ให้ดีว่าจะเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆให้ดีที่สุดได้อย่างไร ยังพอมีเวลาที่จะเตรียมตัวเตรียมใจรองรับแรงกระแทก หากเกิดมีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศอีกครั้ง ส่วนเรื่องหลอนว่าติดเชื้อหรือไม่อย่างไร ขอให้นั่งนึกนั่งดูพินิจพิเคราะห์ดูอาการของตนเอง หากยังหลอนไม่หายก็เดินหน้าไปหาสถานที่พยาบาลที่ทำการตรวจให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็จะได้หายสงสัยกันไปในที่สุด จากกรณีที่มีเรื่องฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ เมื่อแฮชแท็ก โควิดกรุงเทพกับแฮชแท็กกูติดยังวะ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์ ซึ่งหมายถึงกรณีที่เป็นผลจากการค้นพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ตลาดกุ้งมหาชัย ส่งผลให้ลามไปทั่ววันนี้มากกว่า สิบสอง จังหวัด พบที่สมุทรปราการ เจ็ด ราย สระบุรี ห้า ราย กรุงเทพมหานคร เก้า ราย ปทุมธานี สาม ราย นครปฐม แปด ราย อุตรดิตถ์ หนึ่ง ราย สุพรรณบุรี สอง ราย ฉะเชิงเทรา หนึ่ง ราย เพชรบุรี หนึ่ง ราย นนทบุรี สอง ราย เพชรบูรณ์ สอง ราย กำแพงเพชร สอง ราย และภูเก็ต หนึ่ง ราย ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลณปัจจุบัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา ย้ำอีกครั้งว่าหากใครหลอน ก็เดินไปที่สถาบันควบคุมโรค เขตเมืองในพื้นที่ต่างๆ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นราคาถูกที่สุดสำหรับคนที่อยากตรวจ ออกใบรับรองแพทย์ได้ทั้งไทยและอังกฤษไม่คิดเงินเพิ่ม ช่วงเช้าไม่มีคนไวมากๆ ไปตรวจเลยนะครับ วันนี้ทั้งวันในโลกทวิตเตอร์และโลกออนไลน์ จะมีข้อความเรื่องของ พบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มที่นั่นที่นี่ และมีไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อว่าไปสัมผัสกับใครเมื่อไหร่อย่างไร ซึ่งแน่นอนวันนี้ จากปริมาณแรงงานต่างด้าวที่มีอยู่ในประเทศไทยมากกว่า สอง ล้านคน ในกรุงเทพมีถึง เจ็ดแสน คน สมุทรสาคร สองแสนสี่หมื่นห้าพัน คน นครปฐมประมาณ สองแสน ปทุมธานีประมาณ แสนหก นนทบุรี แสนหก สมุทรปราการ แสนห้า ชลบุรี แสนสาม สุราษฎร์ธานี หนึ่งแสน เชียงใหม่ประมาณ เก้าหมื่นหก และภูเก็ตอีก ห้าหมื่นหก ตัวเลขเหล่านี้ย่อมทำให้หลายคนกังวลใจ หลายคนที่สัมผัสกับแรงงานต่างด้าว ก็เป็นห่วงเป็นกังวล ยิ่งมาดูไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อ ซึ่งกระจัดกระจายกันไปทั่ว หลายคนก็กังวลว่าเราอยู่ในบริเวณดังกล่าว ที่ใกล้เคียงกับพวกเขา วันนี้ ผู้ติดเชื้อเนื่องจากมีจำนวนมากกว่า สิบ รายกระจายไปทั่วในหลายจังหวัดก็มีไทม์ไลน์ในพื้นที่ต่างๆ และข้อสำคัญก็คือว่าคนเหล่านี้ไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองติดเชื้อ หลายคนไปตรวจโควิดแต่ก็ยังไม่มีผลการตรวจออกมาก็ได้เดินทางไปในที่ต่างๆ ส่งผลให้หลายคนไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองผู้ประกอบการรถเล่ พนักงานห้างร้านต่างๆมีการตรวจพบ การเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆและส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากหลายหมื่นคนหรืออาจเป็นแสนคน มีความวิตกกังวลว่าเกิดอะไรขึ้นเขาติดเชื้อหรือไม่อย่างไร วันนี้ต้องนั่งตรึกตรองนั่งพินิจพิเคราะห์ตัวเอง ใครที่สามารถกักตัวหรือสัมผัสผู้บุคคลภายนอกให้น้อยที่สุดได้ก็ขอให้ทำล่าสุดสนามมวยราชดำเนินงดจัดมวยทุกประเภทแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลาย ไม่อยากให้ซ้ำรอยเดิมในปีที่แล้ว ที่จังหวัดเชียงใหม่บอกว่าผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงโดยเครื่องบินรถประจำทางรถส่วนตัว ให้ลงทะเบียนในข้อมูลแอปพลิเคชันและรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่โรคติดต่อในพื้นที่รวมถึงให้กักตัวเองอยู่ที่บ้านจนครบ สิบสี่ วัน เชียงใหม่เริ่มมีการประกาศแบบนี้ออกมาแล้ว วันนี้มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ราย สิบหก รายเป็นคนอยู่ในพื้นที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายเป็นแรงงานต่างด้าว และ สิบสี่ รายอยู่ในการกักตัวของ สถานที่ของรัฐที่ค้นพบ วันนี้ สิบหก รายที่เดินไปเดินมา ยังสามารถบอกได้ว่าไปที่ไหนไปอย่างไร แต่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ที่อยู่ในพื้นที่ของแรงงานต่างด้าวติดต่อกับแรงงานต่างด้าวอีกกี่คน และคนเหล่านี้ออกไปนอกพื้นที่หรือไม่อย่างไรไม่มีใครสามารถบอกได้ นั่นคือรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม มีการติดเชื้อในประเทศเพิ่มเติม สิบหก ราย สามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายติดเชื้อในกลุ่มของแรงงานต่างด้าว ทำให้การติดเชื้อในประเทศวันนี้สะสมอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เป็นแรงงานต่างด้าว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนี้สำหรับประวัติรายละเอียดของ สิบหก รายนี้มีรายละเอียด จะขออนุญาตไม่พูดถึง วันนี้ สิบหก รายนี้ ส่วนใหญ่แล้วพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นสระบุรี ฉะเชิงเทรา ธัญบุรี โรงพยาบาลพระจอมเกล้า โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพในสมุทรปราการ โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ โรงพยาบาลบางเลน และโรงพยาบาลเอกชนต่างๆ วันนี้ส่วนใหญ่มีอาชีพค้าขายเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจรับราชการบ้างพนักงานบริษัทบ้าง วันนี้มีผู้ติดเชื้อกระจายกันแบบนี้ ล่าสุดจังหวัดนครราชสีมามีรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อหนึ่งรายเป็นชายอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อาชีพขายอาหารทะเลในพื้นที่พิมาย เดินทางไปซื้ออาหารทะเลที่จังหวัดสมุทรสาคร และเอาไปขายในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วย ล่าสุดจังหวัดสมุทรสงคราม ประกาศล็อกดาวน์จังหวัดแล้ว ลงนามโดยผู้ว่าราชการจังหวัดให้มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมถึงวันที่ สี่ มกราคม ลงนามโดยนายจรัสบุญนสะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามหรือแม่กอง วันนี้ การล็อกดาวน์เริ่มเกิดขึ้นในบางพื้นที่ให้เห็นเป็นภาพชัดเจนแล้ว มีข้อมูลที่น่าสนใจที่หลายคนอาจไม่ได้มองเห็น การตรวจพบผู้ติดเชื้อสะสม สาม วันเฉพาะแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ของมหาชัยที่พบมากกว่า หนึ่งพันแปดสิบเก้า ราย อยู่ใน สาม กลุ่มของพื้นที่ของไทยยูเนียนมีการตรวจ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ราย พบผู้ติดเชื้อ แปดสิบสี่ รายคิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดคางค้ากุ้งตรวจ สองพันห้าสิบเอ็ด ราย พบผู้ติดเชื้อ เก้าร้อยสิบสี่ รายคิดเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดทะเลไทยตรวจ หกร้อยห้าสิบสาม ราย พบผู้ติดเชื้อ เก้าสิบเอ็ด ราย คิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คำถามที่น่าสนใจคือ สัดส่วนที่ต่างกันขนาดนี้ ทำไมตลาดกลางค้ากุ้งถึงมีผู้ติดเชื้อมากกว่า สี่สิบสี่ ราย เป็นในกลุ่มแรงงานต่างด้าว ที่สัมผัสกัน หรือเป็นเพราะมีเชื้ออย่างรุนแรงในพื้นที่ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าจะต้องศึกษาและพินิจพิจารณากันต่อไป ขณะนี้ในเมื่อสถานการณ์ของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นแบบนี้ สิ่งที่ต้องพินิจพิเคราะห์พิจารณาคือ เราจะปฏิบัติตัวอย่างไร วันนี้ต้องรู้ว่า อาการของโควิด สิบเก้า กับอาการของไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่มีความแตกต่างกันอย่างไร ตั้งเริ่มตั้งแต่ โควิด สิบเก้า แล้วส่วนใหญ่จะมีอาการไข้ ซึ่งไข้หวัดธรรมดาอาจจะไม่มีไข้ อาการไข้อาจจะคล้ายคลึงกับไข้หวัดใหญ่ อ่อนเพลีย โควิด สิบเก้า อาจจะมีการอ่อนเพลียบ้างเล็กน้อย ซึ่งแตกต่างกับไข้หวัดใหญ่ที่มีอาการอ่อนเพลีย อาการอ่อนเพลียนี้คล้ายๆกับไข้หวัดธรรมดา อาการไอ อันนี้ชัดเจนว่าโควิด สิบเก้า จะมีอาการไอแห้งๆ ซึ่งแตกต่างกับไข้หวัดที่มีไอมีเสมหะ อาการจาม โควิด สิบเก้า อาจจะมีบ้างแล้วแต่กรณี มีการปวดเมื่อยตามเนื้อตัว อาการนี้มีบ้าง มีการคัดจมูกน้ำมูกไหลนั้นโควิด สิบเก้า ไม่มี ซึ่งแตกต่างกับไข้หวัดใหญ่และไข้หวัดธรรมดา มีอาการเจ็บคอ มีอาการท้องเสียบ้างสำหรับบางคน ปวดศีรษะบ้าง และเจ็บแน่นหน้าอกสำหรับบางกรณี ใครมีอาการลักษณะคล้ายคลึงดังนี้ ควรไปตรวจ หาว่าตัวเองติดเชื้อหรือไม่อย่างไรอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับ มีข้อเขียนที่น่าสำคัญก็คือว่า วันนี้หลายคนเกิดรู้สึกความวิตกกังวล เกิดความรู้สึกหลอน กลัวต่างๆ นานา ในโลกออนไลน์คุณธีรวิทย์ สินธุรส ได้โพสต์ให้สติ โดยได้โพสต์ว่า พอจำนวนคนติดเชื้อเยอะมีการเปิดเผยไทม์ไลน์เพื่อระวังและติดตามกลุ่มเสี่ยงสูง ชาวเน็ตเอาแล้ว ด่าแล้ว ทำไมมาแถวบ้านฉันทำไมไม่อยู่บ้าน เอ้า ก็คนเรามันต้องใช้ชีวิตไหมวะ ตราบใดไม่มีกฎหมายประกาศห้ามเดินทาง เขาก็ไปได้อยู่หรือเปล่า จำนวนผู้ติดเชื้อสูงเพราะมันเป็นการตรวจเชิงรุก ลองให้ตรวจทั้งประเทศสิ มึงเป็นลมตายแน่ๆ ผลักคนติดโควิดให้เป็นอย่างอื่น เกลียดกลัวจนประสาทจะแดกหัว กลัวจำนวนผู้ติดเชื้อจะขึ้น และโอเคกับการปิดประเทศ เพราะตัวเองไม่ได้รับผลกระทบอะไร ใครเป็นโควิดโทษเขาแล้วว่าไม่มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม อยากชี้หน้าด่าแช่งให้พวกมึงติดโควิดบ้างนะ จะได้รู้ว่ารัฐมันดูแลพวกมึงกันบ้างไหม ผีพม่ามาแล้ว รักชาติมากอีบ้า แรงงานข้ามชาติเข้ามายังไง วงเล็บก็เจ้าหน้าที่ทั้งนั้นแหละ ที่เป็นคนดูแลรับหัวคิว ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย อย่าตอบว่าไม่มี เพราะใครๆก็รู้ว่ามันมีอยู่ มึงช่วยตั้งคำถามกันด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลังใครได้ประโยชน์ ถ้าจะด่าด่ารัฐกันด้วยค่ะ ออกพระราชกำหนดฉุกเฉินคุมโควิด แต่ทุกเคสที่หลุดออกมา ความผิดพลาดจากการทำงานของรัฐบาลทั้งหมด แต่พอเกิดความล้มเหลวในการทำงานรัฐบาลโทษประชาชนทุกคน แต่พอไม่มีผู้ติดเชื้อเพราะปิดประเทศก็เคลมว่าเป็นผลงานตัวเอง ทั้งที่ประชาชนกี่คนอดตาย ธุรกิจพังล้มละลาย จนฆ่าตัวตายรายวัน แล้วมึงยังมีหน้ามาขอความรับผิดชอบจากสังคม เอาอะไรจากพวกเขา ลำพังดูแลตัวเองกันก็แทบจะไม่ไหวแล้ว เวลานี้ กูช่วยตัวเองป้องกันจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว จะติดก็ติดจะตายก็ตายเต็มที่แล้ว ไม่มีวันไหนไม่ใส่แมส ก็ฉันทำได้เท่านี้ เพราะชีวิตยังต้องใช้เงิน ต้องหา รัฐบาลไม่ได้ช่วยกูจ่ายค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟอีดอก ตอนช่วยก็โอ้ยเหมือนประชาชนเป็นขอทาน รัฐสวัสดิการเสี่ยงดวง กูอยากจะบ้าตายกับประเทศนี้ ปลอแมสของอีบริษัทนายทุนผลิตอยู่รูไหนกูไม่เห็นสักอัน ที่สุดจริงๆ อ่านหน่อยกันนะ อ่านกันเถอะ คำถามถึง ไอ้เจ๊กเตี้ย ที่มึงขออนุญาตส่งเสริมการผลิตหน้ากากอนามัยเพื่อมาแจกประชาชน กูไม่เคยเห็นว่ามึงได้แจกประชาชนที่ไหน แต่มีข่าวว่าไอ้เหี้ยเตี้ยตัวนี้ส่งออกไปขายต่างประเทศ แล้วตอนนี้วนกลับมาขายในไทยแล้ว พร้อมกับราคาที่ผิดปกติ คำถามตามมาคือ ประชาชนคนไทยลืมไปแล้วหรือยังว่าไอ้นี่มันขอรับสิทธิประโยชน์ ขอรับสิทธิพิเศษในการตั้งโรงงานแบบเร่งด่วน แล้ววันนี้ หน้ากากสำหรับประชาชนอยู่ไหน แน่นอนเมื่อกลัวจนหลอนทางออกที่ดีที่สุดก็คือเดินไปตรวจ วันนี้การตรวจ สถาบันควบคุมโรคเขตเมืองในพื้นที่ต่างๆมีการตรวจราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีคนไปตรวจออกใบรับรองแพทย์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ย้ำอีกครั้งว่าไปช่วงเช้าๆไม่มีคนไวมากๆไปตรวจกันซะ มีเรื่องที่น่าสนใจคือท่าทีของจิตอาสา วีโว วี Volunteer ซึ่งวันนี้ประกาศจะช่วยเหลือประชาชนจากปัญหาต่างๆ ที่ต้องพูดวันนี้เพราะอาการหลอนจนประสาทแดกของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า วีโว เขาโพสต์อย่างนี้แล้วไทยโพสต์บอกไว้อย่างไร วีโว โพสต์ว่า โตโต้ผู้นำ วีโว ได้โพสต์ว่า สวัสดีประชาชนช่วงนี้โควิด สิบเก้า มาแรงแซงทุกการเคลื่อนไหว หลายคนลุ้นกันจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ลุ้นที่ว่าคือลุ้นรัฐบาลบ้าจะประกาศล็อกดาวน์ทั้งประเทศเมื่อไหร่ เพราะถ้าเอาไม่อยู่วงเล็บมีแนวโน้มสูง รอบนี้มีล็อกดาวน์ยาวแน่ๆและนั่นคือสัญญาณหายนะว่ากำลังจะมาเยือนพวกเราทุกคน ทั้งงานทั้งเงินก็หายจิตก็ตกกำลังใจก็หมด แล้วความหวังที่จะฝากไว้กับเรือแปะรั่วๆลำนี้ก็ไม่มี สรุปคือประชาชนคงเดือดร้อนหนักหนาสาหัสกว่าครั้งแรกแน่นอน ไม่ว่าจะจะเป็นอย่างไรเราต้องฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปให้ได้ไปให้ด้วยกัน เมื่อหวังพึ่งพารัฐบาลไม่ได้ประชาชนก็จะช่วยเหลือกันเองเท่าที่จะทำได้ หากพี่น้องประชาชนมีไอเดียหรือขอความช่วยเหลือมาทาง วีโว เรายินดีหาทางสนับสนุนอย่างเต็มที่ หากเราเห็นว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนและไม่สามารถพึ่งรัฐบาลได้ เบื้องต้นผมจะนำเข้าที่ประชุม วีโว เพื่อกำหนดแนวทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวมหาชัยและสมุทรสาครที่โดนน็อกดาวน์ทั้งจังหวัดไม่สามารถเดินทางเข้าออกได้หากไม่ได้รับอนุญาตและอาหารการกินก็ขาดแคลนมิหนำซ้ำการทำงานกันก็ล่าช้าไม่ทันสถานการณ์ชาวบ้านเดือดร้อนหนักเรื่องนี้คนไทยต้องเตรียมช่วยกันเตรียมพร้อมรับมือหากรัฐบาลประกาศเขตควบคุมโรค จิตอาสาวีโวพร้อมออกปฏิบัติภารกิจแล้ววันนี้เลยส่งจิตอาสาสี่ขาที่มีชื่อ น้องพลเอกหมูเต๊ะมายืนยันว่าเราพร้อมมากแล้วพบกันครับ ลงชื่อโตโต้ปิยรัตน์จงเทพ แล้วก็มีภาพของ น้องพลเอกหมูเต๊ะออกมายืนยันแบบนี้ ด้วยโพสต์นี้ของผู้นำของวีวอลันเทีย ไทยโพสต์เกิดอาการจิตหลอน โดยบอกว่า โตโต้คิดการใหญ่ตั้งรัฐซ้อนรัฐช่วยประชาชนอ้างไม่สามารถพึ่งรัฐบาลได้ ไปกันใหญ่แล้ว ไทยโพสต์เป็นบ้าหรือเปล่าหรือเมากัญชาตอนเขียนฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและทุกคนต้องคิดว่าวันนี้ อาการหลอนเป็นกันไปโดยทั่วแล้ว สมบัติบุญญามอนงให้สติบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลสะท้อนความไม่เป็นมืออาชีพในการป้องกันชายแดน การไร้ประสิทธิภาพของรัฐในการควบคุมปัญหาโควิด อาจนำไปสู่การค้นพบกระบวนการแสวงประโยชน์จากการนำเข้าแรงงานต่างด้าวซึ่งอาจมีเจ้าหน้าที่บางคน วงเล็บเจ้าหน้าที่รัฐบางคนได้ประโยชน์ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ แฮชแท็กโควิดกรุงเทพ และ แฮชแท็กกูติดยังวะขึ้น Top สิบ Twitter Thailand และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ลามไปทั่วจนหลอนดันแฮชแท็กกูติดยังวะขึ้น Top สิบ แต่ยังไงให้เหลือความเป็นคนกันไว้บ้างนะ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ